เออ เออ ตื่นเช้าขึ้นมา เราทำให้เรารู้สึกสดชื่นเราต้องสะบัดซ้ายสะบัดขวาเพื่อให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่นนะคะเพราะเราต้องสร้างพลังชีวิตในทุกๆวันนะคะค่ะ วันนี้นะคะหมอภาก็จะมาคุยในเรื่องของพลังชีวิตทำไมต้องพูดถึงพลังชีวิตเพราะว่าถ้าคนเราไม่มีพลังชีวิตในแต่ละวันการที่เราจะ ลงมือทำอะไรมันก็รู้สึกเหมือนกับ มัน มันก็รู้ผลแล้วว่ามันไม่สำเร็จแน่นอนเพราะการที่เราลงมือกระทำตรงนั้นมันเหมือนกับว่า เอ่อจิตของเราอ่ะ มันรู้สึกแบบเศร้าหมองมันก็ไม่ได้พลังอะไรเต็มที่กับงานที่เราลงทำไปทุกอย่างมันจะเห็นผลว่าเกิดความล้มเหลวทันทีแต่ถ้าเรามีพลังชีวิตนะ สิ่งที่ตามมามันอาจจะได้มากได้น้อยเราก็รู้สึกว่ามีคุณค่าสำหรับชีวิตของเราเพราะเราทำด้วยพลังชีวิตและใจที่ กระชุ่มกระชวยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะ จากการที่เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหรือปัญหาอะไรรอบๆตัวของเรานะเพราะตื่นเช้าขึ้นมาเราก็สลัดสิ่งที่เป็น เอ่ออนุมูลอิสระหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเงี้ยออกไปซะ และมาพบวันใหม่ที่ดีๆให้กับชีวิตนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาภาก็จะมาพาทุกคนมาสร้างพลังชีวิตให้ตัว ของเราเองเพื่อ เราจะพบความสุขที่แท้จริงและความมั่งคั่งที่แท้จริงนั่นเองนะคะค่ะสวัสดีค่ะนะคะพบกับหมอภานะคะวันนี้ เราก็จะมาสร้างพลังชีวิตในรูปแบบ ที่เห็นผลชัดเจนเมื่อเราลงมือกระทำนะอ่ะอันที่หนึ่งนะ จะเห็นได้ว่า จิตของเรานะสะสมอะไรคะ ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีมาตลอดชีวิตหรืออาจจะข้ามภพข้ามชาติในสิ่งที่ของคุณ ก็ได้นะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะ เอ่อเกาะจิตใจของคุณให้รู้สึกเหมือนเศร้าหมองนะคนกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความกังวลในเรื่องของลูกใช่ไหมปัญหาชีวิตของลูกหรือณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของโควิดใช่ไหม ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรต่างรอบตัวของคุณที่คุณเก็บมาคิดและสะสมนะอันยาวนานมันก็จะเป็นมวลนะเป็นมวลหนักที่อยู่ในจิตของคุณแล้ว สิ่งเหล่านี้ล่ะมันก็จะคอยกระตุ้น ให้คุณรู้สึก หดหู่ เอ่อเศร้าหมอง นะบางครั้งเราอาจจะรู้สึกมันมีความสุขแต่มันไม่ใช่อ่ะข้างในมันจะรู้สึกหดหู่หรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราต้องสลัดมันออกนะ ถ้าคุณไม่หยุดมันตรงนั้นคุณไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตหรือทำอะไรต่อได้แบบมีความสุขหรือชีวิตของคุณอ่ะก็จะ จมปลักอยู่สิ่งนั้นๆ <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะ เราต้องสร้าง ตัวตนที่แท้จริงของเราให้ออกมา เรามองแต่สิ่งเอ่อ เราเอ่อย้อนกลับไปมองสิ่งรอบๆตัวของเราอะไรนะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกเศร้าหมองทุกข์กังวลใจนะ หรืออาจจะเป็นพฤติกรรมของเราเอง และอาจจะดูหนังดูละครถึงพฤติกรรมของ เอ่อคนนั้นๆนะหรือเพื่อนรอบข้างที่เราเห็นรู้สึกว่าเรารู้สึกไม่พอใจและไม่ชอบในพฤติกรรมหรือการกระทำอะไรของเราต่างๆแต่บางครั้งคุณเชื่อไหมคะว่า เราอาจจะเผลอไปทำแบบนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ฉะนั้นเราต้อง นะ นอนนะรู้สึกแบบในท่าที่สบายนอนนิ่งๆสบายๆผ่อนคลายนะนึกถึงสิ่งที่เรา เกลียดนะเราไม่ชอบพฤติกรรมนั้นๆหรืออะไรต่างๆที่เราได้กระทำต่อ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวลูกเต้าหรือ สามีอะไรก็ตามนะหรือเพื่อนหรืออะไรเงี้ยนะ แล้วเรามองจินตนาการไปถึงเห็นภาพภาพนั้นว่าเป็นตัวตนของเรานะเห็นว่าเป็นตัวตนของเราในฐานะที่เราเป็นผู้ดูใช่ไหม เราเป็นผู้ดูเราก็จะเห็นโอ้โห มันมันมันน่าเกลียดมากใช่ไหมมันดูไม่ได้และชีวิตจะมีความสุขได้อย่างไรในรูปแบบสภาพแบบนั้นนะเออ เมื่อเราทำแบบเนี้ย ซ้ำๆบ่อยๆนะเออซ้ำๆบ่อยๆเราจะเข้าใจเหตุการณ์หรือจินตนาการที่เราเห็นในรูปแบบ เพราะว่าหมอภาเข้าใจทำไมหมอภาถึงต้องให้ทำซ้ำๆบ่อยๆเพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เราสะสมภายในจิต มันไม่สามารถที่จะหยิบยกออกไปทิ้งขว้างได้ง่ายๆเพราะมันเป็นมวล เอ่อหนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่พฤติกรรมของแต่ละคนนะ เมื่อ เราทำซ้ำๆบ่อยๆเราเข้าใจสภาพนั้น เราจะสามารถนะที่จะดับจิตนะเราสามารถที่จะดับจิตหรือปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยตัวของเราเองเอ่อ เมื่อเราสามารถที่จะดับจิตปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นได้แล้วนะฉะนั้น เราก็กลับนะ กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเอ่อหมอภาเคยบอกเคยย้ำแล้วว่า กฎของธรรมชาติ ที่มันยังอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้น ตัวของเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อเราจะพบนะสิ่งที่ดีและความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยที่เราต้องการและปรารถนาอันแท้จริงนะค่ะ เมื่อเราเข้าใจในรูปแบบสภาวะจิตนั้นๆแล้ว เรา เอ่อดับจิตหรือว่าหยุดนะความคิดแบบนั้นการกระทำแบบนั้น ที่เราได้กระทำไป ทีนี้เราก็ตะ ก็จะมามองแต่สิ่งที่ดีๆกับ เอ่อ คนรอบข้างที่เราก็เห็นนะ ต้องมองแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น บางครั้งเราอาจจะรู้สึกแบบ เอ่อ คือเหมือนที่บอกอะจิตของเราสะสมเป็นนานๆแล้วอาจรู้สึกว่ามันมองแทบไม่เห็นเลยค่ะ ทำอะไรคะ มันมองแทบไม่เห็นใช่ไหมค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จะ จะซักสามสิบละ อยู่นี่ก็มีเครื่องนั้นบ้างล่ะ เออว่างจะใส่นู่นจะใส่นี่ก็ได้นะแล้วแต่
ยังไม่ได้ซื้อแพ็คมาเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่าได้ จ้ะ อ่าว่างว่างไม่ว่างก็ใส่ข้างในได้ อ่ะต่อ อืม คืออย่างนี้นะคะ เออ ถ้าเกิดนี่คือบุคคลใช่ไหม บวกกับลบทุกคนจะมีในด้านของบวก กับลบ ด้านบวกอ่ะเออเราตัดไปเลยนะด้านบวกด้านบวก เออด้านลบ ด้านลบเราก็จะมองไม่เห็นของเขา เพราะเราอะไรคะ หยุดและดับจิต มันต้องหยุดและดับจิตห้ามไปคิดห้ามมองมันอาจจะสแวบสแวบมานะ ก็ต้องทนต้องฝืนนะเออเพราะว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองนี่ อ่าคุณบอกตัวเองสิว่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่าคุณอยากมีความสุขที่แท้จริงคุณอยากมั่งคั่งคุณอยากมีเงินมากมายเหลือเฟือกับการใช้ชีวิตณปัจจุบันนี้ใช่ไหมฉะนั้น หยุด หยุดแล้วก็หยุดสั่งจิตตัวเอง มันไม่หยุดเหรอ ทำไมอ่ะเราจะทำไม่ได้ ตัวตนของเราเราต้องทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเออเมื่อเรา ฝึกบ่อยๆซ้ำๆทำไม่ได้มันต้องทำได้ ทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เมื่อเราปรารถนาและต้องการจริงๆใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นแต่ด้านที่สวยงามแสงสว่างของเขาเห็นไหม มันอาจจะ เห็นแค่เพียงแค่เล็กน้อย เราก็ต้องมองให้เห็นจุดนั้นให้ได้ อืม พฤติกรรมต่างๆนะ ลูกโหนานวันปีนะกว่าจะกลับมารู้สึกให้แม่สดชื่น ชื่นใจสักครั้งหนึ่งกลับบ้านตรงเวลาแบบเนี้ย เราก็ หายใจเข้าลึกๆซาบซึ้งกับสิ่งที่ลูกได้กระทำ แล้วกล่าวขอบคุณลูกโอ้ กล่าวขอบคุณลูกเหรอใช่คุณจะเปลี่ยนลูกได้หรือเปล่าล่ะเออ ใหม่ๆอาจจะรู้สึกเขินว่าโอ้จิตของเราใช่ไหม รู้สึกแบบไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมอืมเกลียดอยู่แล้วเงี้ย ด่ามันทุกวันก็กลับมาบ้านใช่ไหมฉะนั้น ถ้าเรายังเออขอบคุณไม่เป็นเราอาจจะขอบคุณในใจก็ได้ แต่ละสึกซาบซึ้ง พอ เอ่อเจอเหตุการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่ารู้สึกดีเนี่ยเราก็ซาบซึ้งกับลูกคุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อยๆลูกของคุณจะเปลี่ยนไป เอ่อนี่คือ ความลับนะ ที่ พาอยากจะมาบอกและอยากจะให้คุณได้รับรู้สิ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่กับลูกหรือเพื่อนฝูงหรือสามีภรรยาหรืออะไรต่างๆคุณต้องทำซ้ำๆแบบนี้แล้วคุณจะพบ ถึงสิ่งที่เป็นเหมือนแสงสว่าง อ่านะเหมือนแสงสว่างเพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบนี้ก่อนเราต้องเข้าถึงตัวตนของเราเราต้องเอาตัวตนของเราออกไปข้างนอกให้ได้ใช่ไหมคะและย้อนกลับเข้ามาข้างใน นะโดยการกระทำแบบนี้นะ ทำไปเถอะค่ะ เมื่อคุณทำซ้ำๆบ่อยๆทำไมหมอภาต้องบอกว่าต้องบ่อยๆซ้ำๆฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเอ่อภาชนะใช่ไหมที่บรรจุอาจจะบรรจุทั้งดินเหนียวหรืออะไรต่างๆเนี่ย อาจจะเป็นโคลนหรือที่ว่าสามารถเทน้ำปั๊บมันก็กระเด็นกระดอนออกได้ง่ายหรืออาจจะเป็นดินเหนียวที่ว่าบางครั้งเทน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่ไม่หลุดใช่ไหมแต่ถ้าคุณขยันล่ะคุณขยันทำทำทุกวัน มันก็จะค่อยๆแต่มันอาจจะใช้เวลาแต่คุณเชื่อไหมว่า ถ้าคุณใช้เวลา ถึงจะ เอ่อยาวนานหรือมากกว่าคนอื่นแต่สิ่งที่คุณได้นั้นมันคุ้มค่ากับชีวิตของคุณนะ หมอภาไม่ปรารถนาที่ใครจะมาดูคลิปของหมอภา มากน้อยแค่ไหนณปัจจุบันนี้มีประชากรในประเทศเท่าไหร่คะ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคน มันอาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือใช่ไหมอาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเท่าไหร่ก็ได้หมอภาไม่ ไม่ไม่ไม่ได้สนใจจุดนั้นแต่หมอภาเชื่อว่า คนเราต้องการที่จะเปลี่ยนและหมอภาก็อยากจะทำ อยากจะเออเอาความรู้สึกที่หมอภามี แบ่งปันนะ ถึงคุณจะมีแบบเออเหมือนกับเงินมากมายที่คุณจะไป เรียนลงคอร์สแพงๆแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจในจุดนี้ มันสูญเปล่าค่ะ คุณเชื่อไหมว่า มีอยู่คนนึงที่หมอภารู้จักเขาไปลงคอร์สประมาณ หกเจ็ดหมื่น แต่ทุกวันนี้เขายังอยู่ในสภาพเดิมและเขายังต้องเป็นหนี้อีก หมอภาไม่ว่าลงคอร์สไม่ดีนะแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจในจุดนี้อ่ะ คุณก็ลงเปล่าศูนย์นะทุกอย่างเป็นศูนย์แต่ถ้าคุณเข้าใจแม้คุณจะไม่ได้เอ่อ ลงเรียนคอร์สอะไรที่แพงหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจและลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอทุกอย่างมันต้องใช้เวลา คุณก็สามารถสำเร็จได้ เช่นกันหรืออาจจะมีมากกว่าคนที่ ได้เรียนคอร์สราคาแพงๆสูงๆหมอภาไม่ได้บอกว่าการเรียนตรงนี้ไม่ดีดีค่ะแต่ถ้าคุณพร้อม นะดีแต่ถ้าคุณมันพร้อมทั้งในด้านของ เอ่อสภาพจิตใจของคุณหรือทางด้านการเงินของคุณ นะเพราะฉะนั้นหมอภาต้องไม่ต้องการที่คุณจะไปเหมือนกับเราไม่มีเงินมากพอหรือการหมุนเงินของเราไม่ดีแต่เราต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยโดยการใช้นะรูดบัตรหรืออะไรหมอภาไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะค่ะ ฝึกของคุณด้วยตัวของคุณเองนั่นคือจะมีคุณค่าและคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เอ่อหมอภาบอกว่าคุณที่จะดูคลิปของหมอภาคืออาจจะมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่คนกลุ่มนั้นอ่ะ เขาสามารถ ที่จะใช่ไหม ส่งต่อและเอ่อแบ่งปันกับคน ทั่วไปได้อย่างแน่นอนเพราะ เมื่อเราได้ฝึกแล้วนะเรารู้สึกเหมือนเอ่อจิตใจสิ่งที่เราได้รับอ่ะเราไม่สามารถที่จะเก็บไว้คนเดียวได้มันเป็นโดยอัตโนมัติหมอภาไม่ต้องบอกว่าคุณจะต้องได้ความรู้นี้ไปแบ่งปันนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยตัวเองมันจะเป็นอัตโนมัติมันจะเป็นอัตโนมัติ เพราะจิตของคุณ จะเป็นผู้ให้และแบ่งปันเพราะคุณมีความสุขจากข้างในความสุขที่ไม่ใช่สุขโตหรือ ปราศจากความทุกข์ คุณจะมีความสุขที่ละมุนละไมภายในจิต คิดแต่ เอ่อสิ่งที่มันมันมันสร้างสรรค์ คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองและคุณจะถึงจะร้องว้าวด้วยตัวเองนะหมอภาเชื่อเช่นนั้นนะ ลองทำแบบนี้ไปก่อนนะและผลลัพธ์ที่ตามมามันจะคุ้มค่ากับชีวิตชีวิตหนึ่งของคุณ คนรอบข้างของคุณจะมีความสุขร่วมกับคุณ คนรอบข้างของคุณก็จะบอกต่อต่อต่อไป มันก็จะเป็นเหมือนกฎทวีคูณที่ไม่มีวันหยุด ขอให้คุณ รับด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เพราะหมอภามอบให้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เช่นกันนะค่ะเพราะฉะนั้น และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ เจอกันที่ปลายทางอุโมงค์ แห่งการตื่นรู้ที่พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ดวงตาของข้า ได้เกิดแล้ว รักนะคะจากใจค่ะ บ๊ายบาย